นะครับเรื่องยางพาราได้กระโดดมาเป็นผู้รู้เรื่องสุขภาพ แก้ปัญหาชาวสวนยางพาราได้แก้ปัญหา เพื่อนๆที่ประสบปัญหาเรื่องความเสื่อมในตัวได้ นะครับเป็นผู้ที่รู้ลึก รู้จริงในสิ่งที่กิน รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่เอาไปขายเอาไปบอกเอางี้ดีกว่านะครับซึ่งท่านเดินทางร่วมกับเรามาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมีภาพให้ท่านไหม มีภาพนะครับมีภาพของท่าน นะครับเป็นข้าราชการครู early นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็เข้ามาร่วมเป็นกรรมการบริหารสมาชิกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ความตั้งใจอุดมการณ์ดีๆให้กับพี่น้องชาวใต้ได้รับทราบปรบมือต้อนรับอาจารย์ประพันธ์สายแก้วครับ อาจารย์ประพันธ์สายแก้วครับ
เรียนท่านประธานบริษัทไทยยางพารา สวัสดีแขกผู้มีเกียรติชาวสตูลนะครับ ดีใจที่ได้มาภาคใต้ ก็ขอแนะนำตัวเองแล้วกันครับผมประพันธ์สายแก้ว ตอนนี้ก็อายุประมาณ 54 ปีครับ
ประมาณ
มันคาบเกี่ยว 54 ปี แต่ก่อนก็เป็นข้าราชการครูครับ early เมื่อพ.ศ. 2547 นะครับ ก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เป็นครูเพาะพ่นสีรถ ก็มี เมียหนึ่งคนลูกชายลูกสาวอย่างละคน ครับเป็นสองคน ตอนนี้ลูกก็จบหมดแล้วจบปริญญาโททั้งคู่มีการทำเสร็จเรียบร้อย นะครับ ผมปกติ เป็นครูอยู่บ้านนอกครูวิชาบาล จะพบปะผู้ปกครองเด็กที่มีอาชีพเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว หอมกระเทียม ยางพารา มันข้าวโพดหลากหลาย ทุกอย่างประสบปัญหาหมด เพราะว่าเราใช้เคมีมากเกินไป อันดับแรกเลยครับดินต้องตายแน่นอน ดินตาย แล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลง ปราบศัตรูพืช มันทำให้ระบบนิเวศ ของพืชเสียหายหมด นั่นแหละมันจึงก่อให้เกิดโรคต่างๆ เข้ามา ทำให้ผลผลิตเสียหายมากมาย ผมเอาปัญหานี่แหละไปศึกษาหาความรู้ เพราะ ทั้งลูกศิษย์ลูกหาผู้ปกครองนักเรียน โดยเฉพาะยางพาราทางอีสานเพิ่งเกิดใหม่ เขาต้องการรายได้ในส่วนนี้มาก เพราะว่าแต่ก่อนเขาทำนาปีเดียว ปีหนึ่งแค่ครั้งเดียว เขาหวังกับการ ได้เงินรายได้จากยางพารามาก แต่ เขาก็ปฏิบัติตามที่เขาว่ามา โดยเอาไปจากภาคใต้หรือจากที่ไหน ก็คงไปจากภาคใต้นั่นแหละเนาะ แล้วก็สกย.ก็บอกว่าแบบนี้แบบนี้ เขาก็ทำตาม สุดท้าย มันมีเชื้อโรคไปทำลายท่อน้ำยางทำน้ำยางไหลไม่ดี ก็เอาปัญหามาศึกษา ผมก็พยายามศึกษาจาก ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดหลายๆตัวนะครับ แต่ก็ ให้เอาไปลองแล้วลองเล่ามันก็ไม่ได้ผล ก็เป็นแค่น้ำหมักเป็นแค่ EM แล้วไปทำไปฉีด มันก็ไม่เห็นอะไร สุดท้าย ผมได้ไปดูในอินเทอร์เน็ตเลย ไปเจอ บริษัท organellelife แห่งประเทศไทย ได้ศึกษา เว็บนี้มันรูปแบบแปลก เพราะมีแต่องค์ความรู้อธิบายชัดเจน ได้เข้าไปศึกษาแล้วก็ทดลองผลิตภัณฑ์ชุดคู่ขวัญไปใช้ในสวนยางพารา ครับ ได้ผลดีมาก จนผมกล้าการันตีเลยว่าเป็นสินค้ามหัศจรรย์ครับผม ครับ แล้ว ผมคิดในใจของผมว่า ผมจะ เอาสินค้าตัวนี้ ไปเดินบอกกล่าว ทั้งภาคอีสานให้ได้ หรือทั้งประเทศ เพื่อ เปลี่ยนรอยน้ำตามาเป็นรอยยิ้ม และ สิ่งที่ผมเอานำไปบอกเกษตรกรให้เขาได้อยู่ดีกินดี ผมขออุทิศส่วนกุศลให้ มารดาและบิดาที่ล่วงลับไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม
ครับอุดมการณ์ นะครับอุดมการณ์สุดยอดนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ท่องอินเทอร์เน็ต นะครับเย็นๆหลังจากเสร็จภารกิจจาก งานที่อู่รถนะครับแล้วก็ธุรกิจของท่านก็มีรถเมล์ ให้เช่าเป็น10 คันมีรถตู้ นะครับที่วิ่งระหว่างอำเภออีก10 กว่าคัน นะครับจริงๆวิถีชีวิตของท่านอยู่เฉยๆก็พอได้ลูกชายเป็นเจ้าหน้าที่ธกส.อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับลูกสาวก็เป็นราชการครู นะครับแล้วก็มีร้าน ที่เปิดสำหรับให้เป็นร้านอาหาร นะครับ
สีดำ และรูที่ยางกันอบ มีห้าเจ้า
อีห้า
โอเค
เรียน
มีห้าเจ้า
ท่านประธานบริษัท organellelifecm สมาชิก ที่มีเกียรติและก็เจ้าจังหวัดสตูลทุกคนครับผมอนันต์จันมณีสวัสดีครับ เคยฟังภาษาบ้านเราไม่รู้เรื่องมั่งที่มานั่งตรงนี้ ผม อยากอีแรงจากหัวใจนะครับว่าผมเป็นเด็กสุราษฎร์ นะครับเด็กตีกรีดยางมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วกาผมเจอตัวนี้ โดยที่ว่าผมเปิดใจชายนะครับโดยที่ไม่ได้ถูกบังคับ นะครับโดยที่ความไม่เชื่อ นะครับ และก็ณวันนี้นะครับผม ได้เดินทางไปที่อีสานนะครับโดยหัวใจที่ว่าอยากให้สวนยางของเขาอย่าให้ผิดเปลี่ยนเหมือนของผมที่สุราษฎร์ ไปด้วยความตั้งใจ นะครับเพราะผมรู้ว่าตลาดอีสานนะครับ เบิกกรีดยางอีกไล่ล้านหลาย แล้วก็เขาจะปิดแบบเหมือนบ้านเราอีกมีความคิดแบบนี้นะครับผมก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป นะครับแล้วก็ไปเจอที่ห้างไปกินไปนอนไปกรีดยางเกือบได้ตัดยางจางไปแล้ว นะครับเพราะว่าที่โน่นนะครับ ขี้ยางของเขาเบามากเปอร์เซ็นต์น้อย นะครับไม่เหมือนบ้านเราเพราะว่าพ้นมันดี เนาะ พ้นมันดีบ้านเราถึงเปอร์เซ็นต์สูงแต่ไปตีซ่านนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยปั๊บนะครับก็ไปค่ายมันบวมน้ำ นะครับและปัญหาที่เขาเจอคือหน้ายางตายเหมือนบ้านเราที่เจอปึ๊ดเลย ผมก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะครับ ไปทำความรู้สึกดีๆกับเขานะครับ เขาก็เลยแต่งตั้งกันเป็นหัวหน้า นะครับโดยที่ว่าเอาความรู้ในการกรีดยางไปให้พี่น้องชาวอีสาน ก็ได้เป็นลุงข้าวเหนียวไปแล้ว นะครับและวันนี้นะครับความรู้สึกดีๆเหล่านี้นะครับ กับพี่น้องชาวจังหวัดสตูลนะครับผมอยากให้ท่านนะครับไปบอก พี่น้องของท่านในเร็วที่สุด ถ้าว่าใครอยากได้รายได้เพิ่ม นะครับด่วนเลย เพราะว่าณวันนี้ผมก็ไม่คิดว่ายางจะเหยียบขึ้นโล150ชีวิตผมนะครับกรีดกิโลละ3 บาท ท่านมีความรู้สึกยังไงครับกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้ท่านพิจารณานะครับแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง อย่าฟังคนที่พูด โดยไม่ได้ลองกับตัวเองก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เต็มไปด้วยความตั้งใจเหมือนเดิมแล้วผมฟังออกไหมครับท่าน ผมอยู่กับอนันต์มา2 ปีแต่ผมยังฟังได้หน่อยๆนะครับ ก็ เป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะครับที่ เดินทางร่วมกับทีมคณะผู้บริหาร ไปเจอผมนั่งขายพริกอยู่ที่ตลาดตัวผมเนี่ยขายพริก ที่นี่เขาเรียกอะไรพริกภาษาไทย ดีปลี มันต้องสื่อสารให้ครบเดี๋ยวยายจะนั่งยิ้มอย่างเดียวผมฟังมันไม่ออก นะครับผมขายดีปลีกับแม่บ้านนะครับผมปลูกพริกเก็บพริกมาขายตีสองผมไปตลาด นะครับตีสองผมไปตลาดผมขายเสร็จตีห้าผมก็จะกลับมาบ้านผมก็จะไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของผมนะครับแล้วก็ท่านประธาน เกิดข้อสงสัยเพราะผมสั่งซื้อทีละเยอะๆก็เลยถามไปว่าท่านพวกผมทำอะไรบ้างนะครับหลังจากที่ได้เจอโอกาสแล้วก็เลย ท่านไปเยี่ยมจากวันนั้นมานะครับวันที่3เดือนตุลา2552อนันต์ไปเห็นยางพาราที่บ้านผมที่อุบล นะครับก็เลยไปสอนให้รู้จักวิธีกรีดยางไปสอนให้รู้จักการดูแลรักษายาง ไปสอนให้เข้าใจว่าไอ้สีแดงๆน่ะมันไม่ใช่ เราไม่พลาดพิงถึงใคร นะครับขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการแยกย่อยเอาอย่างนี้ดีกว่า มันเสียของท่าน